สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูพอดอีกเช่นเคยนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ Social Network กันครับ คำว่า Social Network นั้นนะครับมีพูดกันมานานแล้วนะครับแต่ครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบความหมายที่แท้จริงโดยรวมของมันนะฮะว่ามันหมายความว่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้เลยนะ คำว่า Social Network นั้นนะครับก็จะคือเครือข่ายสังคมออนไลน์ขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งอาจจะรวม ผู้คนทั้งประเทศไทยเลยหรือผู้คนทั้งโลกครับรวมกันอยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อผู้คนต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมต่อครับ แล้วมีแอปพลิเคชันเป็นตัวช่วยนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้เป็นตัวช่วยก็จะเป็นพวกแอปพลิเคชัน Facebook แอปพลิเคชัน Line Instagram Twitter เป็นต้น ซึ่งการเชื่อมโยงดังกล่าวนี้นะครับจะทำให้เกิดเครือข่ายขึ้นมานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราได้รู้จักเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะครับรู้จักคนที่เราอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนห้องเรียนเดียวกับเรานะครับ เราอาจจะเขาเรียกว่า เพื่อนบน Facebook นะฮะทำนองนั้นนะฮะ จึงเกิดเป็นเครือข่ายสังคมขึ้นมานะครับแล้วในปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายสังคมแบบนี้มันมี power มากเลยนะครับ ที่เราจะเห็นกันในตามสื่อนะครับตามข่าวนะครับว่าเครือข่าย Social Network เนี่ยไปกดดันดาราคนนั้นกดดันดาราคนนี้ ก็จะออกเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเครือข่าย Social Network เนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถแชร์เรื่องราวของตัวเองได้นะครับคอมเมนต์เรื่องราวของตัวเองลงไปนะครับเพื่อให้เพื่อนเราสามารถเข้ามาคอมเมนต์ออกแสดงความคิดเห็นกดไลค์ต่างๆได้นะครับ แน่นอนว่ามีคนคอมเมนต์ได้ก็ต้องมีผู้แชร์ออกไปได้ นะครับมันก็จึงกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับและในปัจจุบันนี้นะครับ Social Network เนี่ยสามารถทำธุรกิจได้แล้วนะครับ เราจะเห็นกันเยอะแยะมากเลยซึ่งมีการขายของผ่าน Facebook ขายของผ่าน IG ขายของผ่านไอแอปต่างๆนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้มันมีเยอะมากเลยนะครับก็เรียกว่าสังคมโซเชียลในปัจจุบันครับ แล้วก็มาถึงแอปพลิเคชันตัวแรกนะครับที่ครูพอจะแนะนำพวกเรานะครับแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วเป็นอย่างดีนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Line ครับ Line สีเขียวๆตัวนี้แหละครับ Line ใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน 100% ของคนที่มีครูพอเชื่อว่าเคยใช้ Line กันทุกคนครับ โหยุคนี้ใครไม่มี Line เนี่ยพูดเลยว่าอยู่ยากครับเพราะมันเหมือนมันเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันไปแล้วนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Line นะครับ มันเป็นโปรแกรมแชทนะครับ ที่จะสำหรับใช้ในโทรศัพท์มือถือที่มีระบบปฏิบัติการ iOS Android นะครับ หรือ Windows Phone ต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ครับ และล่าสุดนะครับ มันก็มีแอปพลิเคชัน Line ตัวเนี้ยสามารถออนไลน์ได้บนคอมพิวเตอร์ PC หรือ Mac ได้แล้ว นะครับ ซึ่งจะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายนะครับ นอกจากการส่งข้อความคุยกับเพื่อนแล้วนะครับ มันยังมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักมากมายนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบที่ให้ใช้งานได้ฟรีๆนะครับ และทั้งเสียเงินซื้อนะครับ ก็จะมีอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นประโยชน์หลักๆของแอปพลิเคชัน Line เลยนะครับ ถ้าพูดถึงโปรแกรมแชทเนี่ย โปรแกรมแชทที่สามารถพิมพ์คุยเนี่ยมันมีอยู่มากมายครับ แต่ในยุคนั้นเนี่ยโปรแกรมแชทที่สามารถโทรวิดีโอคอลแบบเห็นหน้ากันได้เนี่ยโอ้โห ในยุคที่แอปพลิเคชัน Line เนี่ยเข้ามาใหม่ๆนะครับ ต้องยอมรับว่าโอ้โหสุดยอดมาก คุยแล้วเห็นหน้ากันด้วยโหเพื่อน นายอยู่ตั้งไกลอ่ะโหเราเห็นหน้ากันได้ไงวะเนี่ยโอ้โหสุดยอด ในยุคนั้นเนี่ยแอปพลิเคชัน Line เนี่ยเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลย นะครับ โอ้โหนับสมัยก่อนเนี่ยนะครับโอ้เวลาเราจะโทรหาเพื่อนเราเนี่ยก็จะได้ยินแค่เสียงนะครับโอ้ซึ่งมันก็บางอย่างเนี่ยที่เราอยากจะให้เขาดูสิ่งของอะไรแบบนี้นะครับที่จะโชว์เขานะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ครับ แต่พอวิดีโอคอลกันได้ปุ๊บเนี่ยมันสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างครับ อย่างสมัยก่อนนะครูพอดไปเที่ยวต่างประเทศ พอเรารู้ตัวแล้วว่าเราจะต้องไปเนี่ย เราก็จะเติมเงินใส่โทรศัพท์มือถือไว้ครับครูพอดอัดเงินไปเลยครับ500-600ครับ เตรียมไว้เลยนะครับ พอไปถึงต่างประเทศแล้วปุ๊บเนี่ย ครูพอดโทรหาครอบครัวทางบ้านครับ คุยกันแป๊บเดียวยังไม่ถึง5นาทีครับ เงิน500-600ที่อัดไว้เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ สัญญาณเตือนขึ้นมาเลยว่าเงินของคุณใกล้จะหมดแล้ว นะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองแล้วไปไวอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ แต่พอมีแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับโหแน่นอนว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับ มันสามารถทำให้เราคุยกับใครก็ได้ในโลกนี้ฮะ ขอเพียงแค่คุณมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ เราสามารถโทรหาเขาได้ฟรีๆเลยนะครับ คุยนานแค่ไหนก็ได้ครับนะครับ เห็นหน้าเห็นตากันได้นะครับ ส่งข้อความส่งรูปภาพให้กันดูได้ นะครับ และแน่นอนว่า ในแอปพลิเคชัน Line นะมันก็มีการค้าขายนะครับ มีการขายของกันนะครับ ซึ่งร้านค้าต่างๆที่มาเปิดอยู่บนแอปพลิเคชัน Line นะก็จะมีการสร้าง QR code ของแต่ละร้านขึ้นมา แน่นอนว่า แต่ละบุคคลนะครับ ก็จะสามารถสร้าง QR code ของตัวเองได้ด้วยครับ ซึ่งจะสามารถใช้ในการแอดเพื่อนนะครับ ใช้ในการแอดเข้าไปดูสินค้าในร้านค้าต่างๆ ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆเลย แต่แน่นอนครับ แอปพลิเคชัน Line นี่ก็เหมือนเป็นดาบสองคมครับ มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับ มิจฉาชีพต่างๆเนี่ย มันก็จะใช้แอปพลิเคชัน Line นะครับ เข้ามาเป็นที่ทำมาหากินครับ เข้ามาล่อลวงนะครับ เด็กๆนะครับ เข้ามา ทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะครับ เพื่อจะล่อลวงเหยื่อให้ติดกับนะครับ เราจะพบเห็นได้ในตามข่าวนะครับ ออกข่าวบ่อยมากครับ ล่อลวงเด็กอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับ นักเรียนก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับ และแล้วก็มาถึงท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ครูเชื่อว่านะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะพอเข้าใจคำว่า Social Network ขึ้นมาบ้างสักนิดหนึ่งนะฮะ หรือหลายๆคนที่เคยใช้แอปพลิเคชัน Line กันแล้วก็น่าจะคุ้นๆกันดีอยู่แล้วนะครับครูพอดยังมีแอปพลิเคชันอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้พวกเราได้ลองใช้กันดูนะครับ แต่คงต้องเป็นใน EP หน้าแล้วนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับนักเรียน แล้วพบกันใหม่ครับ